สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยมีโปรดีๆมาให้เพื่อนๆนะคะเป็นมีดอีเน็บใบข้าวนะคะ8เล่มเนาะแล้วก็มีโปรสวยๆเลยค่ะ ราคาดีๆนะคะ คือเล่ม500 บาททั้งหมดเลยนะคะ เท่ากันหมดเลยค่ะ สำหรับคนโอนเงินเนาะสำหรับเก็บปลายทางน้ำอ้อยขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ เป็นเล่มละ550นะคะ เรามาดูเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนะคะ เป็นอีเน็บใบข้าวเนาะความยาวอยู่ที่11นิ้วกว้าง 1.9 นิ้วนะคะสันหนา6มิลด้ามจับตรงนี้6นิ้วนะคะน้ำหนักอยู่ที่400กรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่2เนาะ เล่มที่2ความยาวอยู่ที่11นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วสันหนา6มิลความด้ามจับตรงนี้นะคะ6นิ้วน้ำหนักอยู่ที่ 4.7 นะคะกรัมนะคะอันนี้หนักขึ้นมานิดนึงเนาะ สวยงามเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะด้ามที่3นะคะ ความยาวอยู่ที่ 10.9 นิ้วนะคะความกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว สันหนาอยู่ที่6 มิลนะคะแล้วก็ความยาวของด้ามนะคะ6นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่400กรัมเหมือนเดิมค่ะ3เล่มแรกก็น้ำหนักจะเท่าๆกันเนาะ สวยงามนะคะต่อไปนะคะเล่มที่4นะคะ เล่มที่4นะคะความยาวจะอยู่ที่11นิ้วนะคะความกว้างอยู่ที่2นิ้วสันหนา6มิล ด้ามจับ6นิ้วนะคะน้ำหนักก็อยู่ที่400กรัมนะคะ ด้ามที่4นะคะ ต่อไปด้ามที่5ด้ามที่5นะคะความยาวอยู่ที่11นิ้วความกว้าง 1.9 นิ้วนะคะสันหนาอยู่ที่7มิลค่ะด้ามจับตรงนี้นะคะ6นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่500กรัมนะคะด้ามที่5นะคะ ต่อไปด้ามที่6นะคะ ความยาวอยู่ที่11นิ้วนะคะ กว้าง 1.9 นิ้วสันหนา7มิลด้ามจับตรงนี้6นิ้วนะคะน้ำหนักอยู่ที่400กรัมนะคะ น้ำหนักกระชับมือมากเลยค่ะทำจากไม้ประดู่นะคะที่จับทุกเล่มเลยนะคะ วันนี้ราคาโปรนะคะราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่7นะคะความยาวอยู่ที่11นิ้วกว้าง2นิ้วสันหนาอยู่ที่6มิลนะคะด้ามจับตรงนี้6นิ้วน้ำหนักอยู่ที่400กรัมนะคะ สวยงามนะคะต่อไปเล่มที่8ค่ะ เล่มที่8ความยาวอยู่ที่11นิ้วความกว้างอยู่ที่2นิ้วนะคะสันหนา8มิลนะคะตัวนี้แล้วก็ด้ามจับตรงนี้6นิ้วครึ่งเนาะน้ำหนักอยู่ที่500กรัมตัวนี้จะรู้สึกว่าหนักขึ้น มานิดนึงนะคะอย่างนี้นะคะ ด้ามที่8เนาะ สวยงามมากเลยค่ะด้ามที่8ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะถ้าใครสนใจเล่มไหนนะคะทักมาได้ที่093นะคะ301 7943ได้เลยนะคะหรือ add ไลน์มาข้างล่างนี้นะคะถ้าใคร add ไลน์เข้ามาข้างล่างนี้ไม่ได้นะคะโทรมาเบอร์น้ำอ้อยได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับติดตามช่องของน้ำอ้อยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ